ลงสีดอกบัวกับหน้ากากซามูไร สวัสดีครับ ช่างนัทสักลายสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร เทคนิคมื้อนี้ที่ใช้เข็มอีลิทเบอร์ สิบเจ็ด ครับผม เป็นเครื่อง ดับเบิลยู เจ เอ็กซ์ ส่วนไฟนี่ที่ใช้อยู่ประมาณ หกจุดห้า ครับมื้อเนี่ย ส่วนเข็มที่ปล่อยนี่ที่ปล่อยเข็มประมาณ สองถึงสาม มิลครับผม ตามสูตรเทคนิคผมนั่นแหละครับ อาจจะคือคนอื่นแน่หรือว่าอาจจะบ่คือคนอื่นแน่กะเบิ่งหลายๆสร้างผสมประสานกันเด้อครับ สำ ไอ้สำหรับคนที่กำลังหัดสักอะนะครับผม สีที่ใส่มื้อนี้จะเป็นสี ดับเบิลยู เจ เอ็กซ์ ครับผม กะมื้อนี้สิลงสีส่วนตรงหมวก ตรงหมวกของซามูไรครับผม เป็นหน้ากากซามูไร ก็เป็นสีน้ำตาลแน่ สีน้ำตาลเข้ม สีน้ำตาลอ่อนครับผม แล้วก็ลึกขึ้นไอ้ แล้วก็ดันขึ้นมาถึงเสียบแบบสีเหลืองแก่นะครับ แล้วก็เป็นสีเหลืองอ่อนอีก อันที่เห็นเป็นหลายๆ อั่น เป็นหลายๆเฉดหลายๆสีเนี่ยมันสิใกล้เคียงกันครับผม ส่วนสีแดงกับน้ำตาลนี่ผมก็ผสมเอา เพราะว่าผสมให้มันได้กับในภาพนะครับ บางสีอาจจะบ่มีขายด้วยซ้ำไปครับผม เราก็เบิ่งตามภาพเอา ตาม ตามประสบการณ์ที่ผ่านมาล่ะครับ สีใดเจอกับสีใดมันจะเป็นสีใดนะครับผม ก็ผสมเอาก็ได้ครับผม ถ้าเก่งผสมสีก็แทบจะบ่ต้องซื้อหลายพู้นล่ะครับ สี ซื้อแต่แม่ ก็ซื้อแต่สีหลักๆมาก็ได้ครับผม คนที่กำลังหัดสักเด้ออันนี้ ก็ตึงหนังให้มันได้ครับผมนี่เห็นบ่ครับพี่อิฐเว้านัวหัวม่วนเสยครับผม หกสิบเอ็ดขวบแล้วเด้ครับเนี่ย บ่ใส่ครีมชาเลยครับผม แบบโบ้ยนอนคุยกันเว้านัวหัวม่วนไปเสยเลยครับผม ก็ ก็งึดครับผมความอดทนเนี่ย เพราะว่าพี่อีทเป็นตำรวจเก่านำครับผม ส่วนสูงนี่ร้อยเจ็ดสิบแปดมั้งครับ สูงใหญ่หุ่นดีครับผม หุ่นตำรวจอะนะแบบ เพิ่นก็เกษียณแล้วล่ะครับ จั่งมาสักนี่ แต่ว่าทักคุยกันมานี่ก็ตั้งแต่ก่อนเกษียณพู้นล่ะครับ เว้านัวหัวม่วนกันจนรู้จักนิสัยกันเลยแต่ว่าต่อไปครับ ถือว่าสนิทกันเลยล่ะครับ ซื้อกับข้าวเลี้ยงกาแฟซุรอบเลยครับผมที่มานี่ อันนี้จะเป็นช่างอุ๋ยครับ เพิ่นก็มาจากนครพนมพู้นล่ะ เพิ่นก็รับลูกค้าของไอ้ตามเฟซตามหยังเพิ่นต่างหากครับผม แต่ว่าก็ถ้ามีคิวช่างอุ๋ยก็มาสักอยู่ร้านนี่แหละครับ ส่วนช่างแบมก็ทักมาในเพจได้เลยครับ เพราะว่าช่างแบมนี่เป็นลูกสาวของช่างนัทเองครับผม สามารถทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้เลยครับผม แต่ว่าช่างอุ๋ยนี่เพิ่นก็อยู่นครพนมพู้นเนาะครับ ก็สิมี มีการเดินทางแหน่นะครับ มาไกลเติบคือกัน นครพนมมาอย่างนี้ก็ร้อยกว่าโลพู้นเดะครับ บ่แม่นใกล้ๆเดะครับนี่ มายามใดก็เลี้ยงข้าวเลี้ยงกาแฟเด้อครับพี่อีทแล้วก็เอาน้ำน้ำปลาร้าปรุงรสแม่ครัวหัวร้อนมาฝากนำครับมื้อนี้ก็ขอบคุณมากๆครับผมเพราะว่าเป็นเป็นหลานสะใภ้ของของพี่อีทครับผม เพราะว่าแม่ครัวหัวร้อนนี่สิเป็นน้องสาวของคุณนุชครับผม คุณนุชนี่ผมก็บ่เคยเห็นหรอกครับ แต่ว่าเพิ่นเป็นเป็นญาติกันแต่ดังเด้ครับเป็นคนดังเด้เป็นเป็นเมียของเป็นแฟนเนาะเป็นแฟนของดีเจ ดีจีดีเจภูมิครับผมกับเพิ่นก็เฮ็ดน้ำปลาร้าน้ำปลาร้าปรุงรสเอ่อแม่ครัวหัวร้อนครับชื่อชื่อชื่อน้ำปลาร้าเพิ่นแล้วก็น้ำจิ้มปรุงรสแม่ครัวหัวร้อนคือกันครับก็ขอบคุณพี่อีทมากๆครับผมที่เอามาฝากอย่างละสี่ห้าขวดพู้นเด้ครับผม ผมก็สิได้ลองเฮ็ดกินเบิ่งล่ะครับมื้ออื่นเพราะว่าเพิ่นเอามาฝากเนาะครับบ่กินบ่ได้เดะแซ่บคือเก่าล่ะครับผม <laughs> ของฝากครับผมบ่รู้ว่ามันจะแซ่บหรือบ่แซ่บแต่สิ่งที่มีค่ามากกว่านั้นก็คือน้ำใจครับผม มันซื้อบ่ได้ครับผมน้ำใจนี่ก็ขอบคุณพี่อีทมากๆครับผม แล้วก็พู้นช่างแบมครับผมเสื้อเขียวๆพู้นล่ะเป็นลูกสาวช่างนัทเองครับผมก็จักเพิ่นเฮ็ดแนวใดดอกก็ได้ไปประกวดเป็นเป็นตัวแทนประกวดโรงเรียนสองดาววิทยาคมอยู่ครับเพิ่นไปประกวด เป็นตัวแทนโรงเรียนครับผมโอ้บ่รู้ว่าเพิ่นจะได้เลือดเข้มข้นปานนี้ต่อไป <laughs> ก็ผมก็ตอนมหนึ่งมสองก็เคยวาดรูปเก่งอยู่ครับช่วงหนึ่งเพราะว่าวาดแล้วเพิ่นอาจารย์เพิ่นก็ขอไปติดฝาผนังห้องศิลปะนะครับ ของช่างแบมคือกัน ตอนเพิ่นวาดน่ะผมว่าสิขอมาไว้อยู่ครับ แต่ว่าอาจารย์เพิ่นขอไปติดฝาผนังห้องศิลปะก่อนโอ้เสียดายอยู่ครับผม แล้วก็ฝาก ขอบคุณแฟนเพจแฟนตัวยงทุกคนทุกท่านคือเก่าเด้อครับผม ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เว้านัวหัวม่วนเป็นกำลังใจช่างนัทอยู่ตลอดเวลาเลยครับผม ขอบคุณมากๆครับ แล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์ม่อนอิงดูแลหลังสักครับผมแต่ผู้ใดซักไป สามสี่ มื้อต้องการให้มันลอกเร็วนี่ แนะนำผลิตภัณฑ์ม่อนอิงครับผม สามสี่ มื้อลอก แล้วก็โอ้ยหายแห้งเร็วครับผมแบบโอ้เอามายามนั้นนี่เกือบบ่ทันครับนี่แบบซองก็เบิดเด้ครับเนี่ยแต่เซ็ดหล่วยแบบนี้ก็ถือว่าแล้วครับมื้อนี้รอบหน้ามาก็สิดอกบัวอยู่หน้าเอิกพุ่นล่ะครับเชื่อมไปดารุมะอยู่หน้าอกบาดนี้พี่อีทนี่เป็นงานใหม่ทั้งหมดเลยนะครับทั้งแขนซ้ายแขนขวาเลย แขนข้างขวานี่จะเป็นแขนสองส่วนไปหน้าอกครับผม ส่วนแขนซ้ายเนี่ยเป็นแขนยาวครับผม เดี๋ยวมื้อเจอกันอีกสำหรับมื้อนี้กะ สวัสดีครับ